สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อ่ะวันนี้ มีคนขับรถให้นั่งครับต้องไปย้ายรถครับ ไปย้ายรถด่วนย้ายรถด่วน
โอ้ยเดี๋ยวคือดับกลางทางสิ
โอ้ยดับกลางข้างเนาะเป็นไง นี่
พอหน่อย
คุณ โคตรเถื่อนนะบอกว่า
ตัวอย่างส่งโจทย์
เบิงเบิงเบิงมันใส่ตุ่มหูเบิงมันเอาตัดใหม่มาใส่ไป โอ้เถื่อนโว้ย
งบอย่างประหยัด
แบบนี้สาวมากอยู่วะฮะน้องเอื่อยมากอยู่วะเลย
เพื่ออะไรอีก
เอา
บ่มีบ่มี
เอื่อยที่ว่ามือเศร้าวันนี้
บ่มีหรอก
เอา
ว่าแต่กินนมก่อน
เอา ว่าผ่านแล้วนะตายมึงมาเป็นคนกินนมนะบาด
กินนมกินนมแล้วมีประโยชน์
<laughs> ว่าเอาเอาว่าเอาไม่ออกเอาเราหาจิวใส่ดีๆไป
เดี๋ยวไปได้ไปวันก่อนก่อน
<laughs> เราไม่ใส่หูเป็นว่าโอ้ย
งบอย่างประหยัด
ปานไม่รุ่นเขมรเลย เล่าคักๆเลยเนาะ
เหล้า ผมเป็นคนกรุงเทพผมไม่ใช่คนเขมร
ปวด
ไหนลองพูดลาเลียสิ
โอ้ยหวาดเอ้ย
ว้าวว้าว รถอ้อย
ไป เราจะไปย้ายรถกันครับวันนี้
ย้ายทำไม
อู้รถคีบอ้อย
จะว่ารถไทยดิ
<laughs> บาดมันเริ่มกันตีนแล้ว เบิ่งทรงมัน
ถ้ารถถ้ารถไทยกับ มันก็มีทาง
เดี๋ยวต้องให้ผู้กองเจี๊ยบมาตรวจละเนี่ยตอนเนี้ย ต้องให้ผู้กองมาตรวจเงียวละ
ตัวจะยัง
กินนมซ้ำเชิงเลยเนี่ย
แล้วรถมันค้าง
แม่นเหรอ
แล้วรถมันค้าง ต้องเกียร์แบบพอดีมือ
เออ เขาไปจะย้ายรถบอวันนี้แหละ
อันนั้น
วันนี้แหละ โอ
โอ้
้ผู้สาวมาแล้วแซวผู้สาวเลยแซวผู้สาวเลย ฮิ้วผู้สาวจ้ะไหนเดี๋ยวเบาๆเบาๆแซวผู้สาวก่อน แซวผู้สาวก่อนเบาๆ ฮิ้วผู้สาว หวานเลย
โอ้ ว้าวว้าว
แซวผู้สาวไป
ไปน้ำอายมั้ง
เดือดไอ้เขาบอก
เขาบอกเขาบอก
เนี่ย
เดี๋ยวอะไรปะวะ
อะไรแซวผู้สาวเอ้า
เอาออกมาดิ เคยว่าเดี๋ยวรถไถตามออกแล้วดิ
ปวดโป้บาดไปไป
ไปไหน ว่าค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น
เอ้าเขาหลอกเบิดเหรอติวะ
อ๋อได้เขาเปลี่ยนให้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนให้ไหมแล้วอันนี้ให้ให้นี่จะเหมือนยังเนี่ย
โอ้หลายดินหลาย
เอ้า เราเขาก็บอกว่าเหมือนว่าจะย้ายเหมือนนี้ด้วยเนี่ย เพราะว่าอีกสิบเที่ยวก็เหมือนแล้วว่าสัน โอ้รถด่วนรถด่วน โอ้ ขึ้นเทิงเลยขึ้นเทิงเลย ช่องเทิงเลย ลองเทิงลองเทิง เนี่ยเบียดไปเลย
ชอบดีกว่า
เอา
ชอบแต่มันแคบ เออเขาซอยให้ปะเออ
เข้าไปไหนบ่ เออไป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 
มีน้ำใจมีน้ำใจ
ครับ
สิบ่ลืมบุญคุณเลย
ขอบคุณครับ
โอ้สิบ่ลืมบุญคุณเลย โอ้ มีน้ำใจด้วยนี่ หนาขั้นเขียวนี่ ไปอย่างเดียว
โอ้ก็เหลือหลายอยู่เลยล่ะคือว่าจะได้ใหญ่ปะ
จอดใส่ปะ
จอดก่อน
เลยยักเขียว
บ่แม่นหวังเทมันเหมือดบ่
ของเทนเบิร์ด
หรอ แม่นแล้ววะตอนนี้เลย มึงอ้อมไกลแบบวาด เฮ้ยเสียงอะไรวะ ฮิง ฮิง ที่ลงลงจะหมดแล้วบ่
ไปไปเที่ยว
ที่ลง เหลืออีกสิบเที่ยวก็หมดแล้วบ่
ไอ้บ้านเก็บเต็นท์เอาเลย
เออ
แล้วมันจะข้าม
นั่นแหละ บ้านเก็บเต็นท์ไปในใหญ่ของเขา
แล้วเราขาดหมด
หืม ว่าแต่ฝนจะตกไง
เหลือจะเกี่ยว
สิบเที่ยว
เหลือสิบ
วิ่งคนละสองเที่ยวกว่าๆเลย เออไปไป
จอดขอเบอร์สาวได้เด้อ
เออไปเก็บเต็นท์ให้แล้วมันจะครับ
เออไป
ไม่ได้หนีไปอาบน้ำมาเลย
เอากูไปกับพ่อกูพอดีไม่ได้เอามอไซค์มาไง
ให้กูไปอาบทีหลัง
แล้วกูไม่มีคนรออยู่บ่ ที่เทหมดก่อนครับ ดินเหลือ อู้เหลือเยอะอยู่นี่ วิ่งทางนี้ไปลูกพี่ อ่า <laughs> เอาอีหยังน่ะ <laughs> มันเป็นอีหยัง โอ้ยซับสองไปเลยว่ะ พี่เอ้ย จวดให้ว่าหมอนี่ไหม ที่ลงหมดซะก่อนครับ จานเท่ดูนางโป๊นั่นเนี่ย เอ้าเบิ่งนางโป๊บ่ ฮะ อุ้ยแอร์ก็เย็นนะวะ
บ่เย็นได้มันไม่แดดนะ
เฮ้มันมีแดดมาเมาอย่างเนี่ยเมาสาว ฮะ
บ่แดด
เมาแดด <laughs> กูยังว่ามันมีแดด
ไอ้สวนยางสวนปาล์ม
เนี่ย
เพื่อไป
เพื่อไปสู่ข้อเธอ
หน้าพ่อเฒ่าเฮ็ดดีๆเลย
นะ
หน้าพ่อเฒ่าต้องเฮ็ดดีๆ
เฮ็ดดีๆยังดีเหมือนเราจะรอซะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาไหม
ลูกเคยมันขึ้นหลายเนาะบอกถึงเนาะ แม่เหมือนทีมงานว่ะ
สวนปาล์มเพื่อไปสู่ขอเธอ แล้วบอกแม่เออคนนี้ลูกสะใภ้
ดี อารมณ์ดีกันเลยมัน
เก็บของเก็บของทำแหละ
<laughs> มันบนเหรอ เฮ้ยเอาขึ้นรถทั้งรถจานเทเลย เอากุญแจรถจะใส่
ไม่รถด้วย
ไม่หรอ บัส ถอยคันแรงมาดิ ไทเกอร์คันแรงอ่ะ เอารถจานเทมาใส่ของเลย โอ้โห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  อู้แรงแล้ววะ ถือของยังมาวะ ถอยมาถอยมา เราจะเก็บของแล้วครับทุกคน ย้ายรถแล้ววันนี้ <coughs> บาสใช้ง่ายนะ เนี่ยบาสของเรา ใช้ง่ายครับ แต่จะดื้อไปหน่อย มักซึ่งเด็กร้านอาหาร เพื่อ ถอยอีกถอยอีก ถอยมาเลย อีก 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 โอ้ยมาทางนี้มันติดต้นไม้เห็นบ่เนี่ย เบียดทางนี้ เฮ้ย <laughs> เฮียฮะ เฮีย ฮะ เฮีย
ก้อน
ฮอนเอาคือมาเปิดกระจกเหรอ
เหยียบหมดยอดได้ปะ
เดี๋ยวว่าป้านันมาวัด
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไปเอา เก็บของครับ ผู้ทันทีมันจะถอยตรงๆ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บ